ความดันโลหิตคืออะไร คือแรงดันเลือดที่เกิดจากหัวใจ สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย โรคความดันโลหิตสูง คือมีค่าความดันตัวบนมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด และมีค่าตัวกลางมากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด โดยค่าความดันโลหิตปกติ จะมีค่าความดันบนตัวน้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด จะมีความดันบนตัวกลางน้อยกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด แล้วทำไมโรคความดันโลหิตสูงถึงสำคัญ เพราะหากควบคุมความดันโลหิตไม่ได้ จะทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาดังนี้ หนึ่ง หลอดเลือดสมอง เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต สอง หัวใจโต และหลอดเลือดหัวใจหนาตัว สาม หลอดเลือดหัวใจตีบและป่องพอง หรือเลือดไปเลี้ยงอวัยวะภายในลดลง สี่ เลือดออกที่จอตา หรือหลอดเลือดอุดตันที่จอตา และ ห้า หัวใจวายเรื้อรัง ใครบ้างที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูง ได้แก่ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง น้ำหนักเกินหรืออ้วน และผู้ที่มีภาวะเครียด ชอบกินอาหารรสเค็ม ผู้ที่ชอบนอนกรน สูบบุหรี่ ผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปี หรือผู้ชายอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี ซึ่งผู้ชายที่มีโอกาสเสี่ยงมากกว่าผู้หญิง และสุดท้าย ผู้ที่มีคนในครอบครัวเป็นโรคความดันโลหิตสูง ทำได้โดยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังนี้ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ และการสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงหรือลดการรับประทานอาหารรสเค็ม หวาน มัน ดื่มน้ำให้เพียงพอ ลดน้ำหนักและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จัดการกับความเครียด เพื่อไม่ให้ตัวเองอยู่ในภาวะเครียดมากเกิน ดังนั้นควรตรวจวัดระดับความดันโลหิตอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และควรรู้ค่าความดันโลหิตของตนเอง